ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอเป็นบ้านสวนนะครับ เป็นพื้นที่ภูเขานะครับผม สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ บรรยากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับ มีบ้านตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งหลังนะครับ ในเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่นะครับ บ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ มี หนึ่ง ห้องพระด้วยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเลยนะครับผม ลักษณะเป็นภูเขานะครับ อยู่กลางชุมชนนะผม ขายยกแปลงนะครับ สองจุดแปด ล้านบาทครับผม เนื้อที่ ห้าสิบ ไร่นะครับ คุ้มๆเลยนะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมได้นะครับ ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ แล้วรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรก็จะเด้งขึ้นมานะครับ พิกัดที่ดินนะครับ อยู่ห่างจากอำเภอชุมแพ สี่สิบ กิโลเมตรครับผม ห่างจากอำเภอคอนสาร ยี่สิบ กิโลนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ บรรยากาศดีเย็นสบายนะครับ เหมาะทำบ้านพักอากาศทำรีสอร์ทได้นะครับ สวยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ